ไหนไทเกอร์มายัง ไทเกอร์ไทเกอร์กัน อุ้ย จักรจีอะคะ มัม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 
หันมาฝั่งนี้หน่อย
มัม อ้ากกกกก
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวขัดใจเดี๋ยวเหนื่อย
ดูฟันดิฟันจะออกมาอีกแล้วข้างบนน่ะ ไปดูฟันก่อน ดูดิ เฮ้ยล้างเหรอล้างเหรอ
โดนแน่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 
บ๊ายบาย